พี่ตุ๊กไม่ว่าเลยหรอก
เดียว
ออกพรรษาแล้ว
ไม่กลัวแล้วเมาแล้วลวนลามสามีเหรอ
ไป
เฮ้ยสามีเขาไม่ว่าหรอกจะลวนลาม
เดี๋ยวไปปั้มไปตุนกินสองแก้ว
ไป พอยัง
ไหนไหนไหน
ผัด
พี่แอ๊พี่แอ๊
โอ้โหเหมือนมาสองคนน่ะ เหมือนมาสองคน
ก็สองคนมาสองคนรถคันเดียวสองคน
แล้วพูดถูกแล้วเนี่ย
เอามาเอาใบมา
ตุน
เอาเล็กเล็ก
เลยเข้ามาใกล้ข้าวผัดหน่อย
หนูก่อนดิ
ขาดยังครบยัง
เอาอีกก็อีก เดี๋ยวให้มันกลับมา
ไอ้นี่อร่อยจัง ที่ไหน
อ้าวเจ๊เป็ดน้อยเจ๊เป็ดน้อยไว้ เจ๊เป็ดน้อย
เป็ดไหนเป็ด
มันต้องมีเฉพาะที่นะ
อันนี้จะออก
โอ้ยโอ้ย
มาจากฝรั่งเศส ไม่กิน
กินหรือยังคะส้มตำ
ใช่
แย่ เอาช้อนมาชิมดิ
อายุครบ61 ปี
พี่เท่าไหร่นะอายุเท่าไหร่นะ
61
โต๊ะโต๊ะเร็วเร็ว
พี่ตามมาพี่ตามมาตุ๊ตุ๊เข้ามา
โต๊ะเร็วเร็วเร็วปิดมาปิด
แก๊งระยำอาจารย์ ระยำทุกตัวผมบอก ไม่น่ารอดไปได้ถึงป่านนี้
คนถ่ายแม่งแสบกว่า
เฮ้ยไปทางนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ นั่นแหละนั่นแหละโอเค
ไล่
เริ่ม เริ่มเริ่มเริ่ม
แก๊งอะไรนะอีกรอบนี้
ระยำ
ชี้ดิชี้ดิ
ฮะ
ชี้ดิ
โอ้ มือไม่พอ
เพราะว่าชี้ตัวเอง3 อันอ่ะ
นี่ไง
ตุ๊มาทีมใหญ่นะ สองคนกล่าวเอาเต็มที่นะ
อันนี้ระยำ
มาทีมใหญ่
อันนี้ระยำหนึ่ง
ปทุมมาทีมใหญ่
เจ้าพ่อเจ้าพ่อ
ปทุมมาทีมใหญ่นะ สุพรรณรู้สึกว่า หัวเดียวทีมเรียบนะ
ลุกแล้วลุกมือมา
ไอ้ตรงนี้ผมช่วยใครไม่ได้นะเปิดผมตายแล้ว
เร็ว
น้ำจิ้มมันยังมีเยอะนี่
เร็วเร็วเร็ว ไม่ปูต้องกินไว
อันนี้สุกอร่อยไม่สุก อันนี้ก็ย่างอันนี้สุก
เร็ว
ก็ข้าวหม้อไม่ค่อยเดือด
อันนี้กรุงเทพนี่นนท์
ใครจะเล่นสงกรานต์บ้างไหมคะ
เสื้อนะใส่เสื้อมาเหมือนสงกรานต์นะเนี่ย
น้ำกำลังมา ล้างมือเหรอคะ วางเลยวางเลยเดี๋ยวล้างให้ อ้าวแล้วไหนบอกจะล้างจาน
ทีมงานมีกี่คนนะครับ
เดี๋ยวไปเอาน้ำ
เจ็บหน้าดูเลย โทษนะ
ไปหน้าดู
พ่อโวยวายพ่อโดนพ่อลูกโดน
ผมไป คุยที่
จบการสัมภาษณ์
แต่ก็ถือว่าถ้า รับราชการนะตรงนี้ก็ ราชการได้ก็เก่ง เขายากมาก ยากมากโอกาสน้อยมาก
สายพยาบาลนี่โอเคอยู่นะ
เนี่ยพี่เป็ด
หมอโอเค สายอื่นยากมาก
อาจารย์มีอะไรจะกล่าวหน่อยไหมครับ ยังไม่ถึงเวลา
ระเบิดไหม เทียนอะไรวะ
เอ้า
ไฟฟ้า ขอจับหน่อยนะ
ได้ร้อนนะร้อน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 
อ้าวพี่เป็ด
มันจะไหนเนี่ย
ฮะ
ไม่เคยเห็น
จะได้ยัง
อยู่พะเยาไม่ขายพูดง่ายพะเยาไม่ขาย
ไม่เคยเห็น
พะเยาไม่ขาย
ไม่มี เมืองนนท์ก็ไม่มี
ไม่เคยเห็นใช่ไหม
แช่น้ำลองแช่น้ำได้แช่น้ำได้
ใช่ นั่ง ยืนหลัง
ถ่ายรูป
ถ่ายยัง เคยเห็นไหม
เดี๋ยวเก้าอี้มันล้ม
ไม่เคยเห็นวายยัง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 
ยัง
จับได้
มานะคะ
ไม่ถ้าพี่เป็ดเป่าดับนี่ไม่ให้ร้าน
ร้อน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 
จริงเป่าดับให้ร้าน
ก็มีของเล่นแปลกๆด้วย
ปลอมที่ไหน
ไม่แต่ขอโทษทีนะครับเทียนจริงนะครับดูด เนื้อเทียนติดออกมาเลยนะ
เทียนภาษาเลยเทียนภาษาเลย
เทียนคือเทียนจริงนะครับ
ขาดจะเรื่องขาดควัน
ก็เป็นไฟฟ้าไง
มีกระดุกกระดิกได้ด้วย ไม่ถ้ามองทางเนี่ยต้องตั้งต้องมองทางนี้
เคยลง
ไม่น่ามีจุดดำตรงนี้จุดดำไม่น่ามี
อ๋อนี่เขาไว้เสียบ
ก็มีไม่เห็นเป็นไรแบบ
ชาร์จ
ไม่มันต้องเนียนกว่านี้
ฮะ
เนียนกว่านี้หมายถึงว่า
ไม่ใช่
แค่นี้ก็เนี่ยแล้ว
คือเราต้องหาทางนี้สำหรับให้คนดูไง
ถ้าแกไปนั่งที่
อันนี้มุมของคนดู
ที่ทะเลแล้วก็บอกไอ้นี่โอ้โหทำไมลมพัดแรงทำไมไฟไม่ดับ
อันนี้ไปตั้งงานหนึ่งอ่ะ
ใช่ไทย
เหมือนเลยเหมือน
อะไรนะเรียกอะไรก่อนนะ
ต้องดูอย่างเงี้ย
นอนพาย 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 นอนพายได้